คดีน้องชมพู่ จากทางรายการโหนกระแส คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้ไปออกรายการ กับคุณหนุ่มกรรชัย ซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยได้ถามเกี่ยวกับเรื่องของบ้านกกอก คำถามดังนี้ครับ เรื่องซีรีส์บ้านกกอกเป็นยังไง คุณอัจฉริยะตอบว่า เมื่อเช้าเราใช้ยุทธการฟ้าสาง เด็ดปีกวังพญานาค เรื่องนี้จริงๆ เป้าหมายของเราต้องทำกันตั้งแต่เดือนที่ผมบอกคือเดือนกุมภาพันธ์ ทำไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ คำถามถัดมาจะบอกว่าเขาจะจับลุงพลตั้งแต่ก่อนปีใหม่เหรอ แล้วทำไมไม่จับ คุณอัจฉริยะตอบว่ามันจับไม่ได้ เขากำลังตรวจเส้นผมอยู่ เส้นผมสามเส้น คำถามถัดมามันมีอะไรที่กล่าวหา เขาได้ว่าเขาเป็นคนทำเหรอ อัจฉริยะตอบว่า เปิดคลิปแรกเลย วันที่เจอศพ เปิดคลิปที่เรามองครั้งแรก เรารู้เลยว่าคนนี้คือผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัย เพราะร้องไห้อย่างกับควายถูกเชือด แต่ไม่มีน้ำตาสักแอะ แล้วรู้ได้ไงว่าเด็กอดข้าว แล้วรู้ได้ยังไงว่าเด็กขึ้นเขา คำถามถัดมา ประเด็นสำคัญตรงจุดที่เขาบอกว่าหลานไปอยู่ข้างบน มีคนเอาไปปล่อยให้อดข้าวตาย บอกว่าให้ดักเลย ผู้ร้ายน่าจะไหวตัวทัน บอกว่ามีคนลักพามา มีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่ง เป็นชายอายุสามสิบกว่า เขาคาดว่าเขาน่าจะหมดอาหารให้กินแล้ว ทำให้หลานเขาตาย เขาร้องไห้ไม่มีน้ำตา แล้วยังไง อัจฉริยะตอบว่า ร้องไห้เหมือนควายถูกเชือด แต่ไม่มีน้ำตา สิ่งที่เราสงสัย ส่งคนไปฝังตัวเป็นยูทูบเบอร์ หลังจากคลิปนี้เรามั่นใจว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุด เพราะน้องชมพู่น่ะ ไม่มีใครรู้จักมาก่อน และเป็นเด็กที่หมู่บ้านนี้ไม่มีใครรู้จัก แล้วไม่มีใครรู้จักภูเหล็กไฟในประเทศไทยถ้าไม่ใช่คนในบ้านกกอกเขาไม่รู้จัก แล้วชมพู่มีนิสัยแปลกอย่าง ถ้าไม่ใช่คนสนิทจริงน่ะจะไม่ให้อุ้มเลย ภาพคลิปวิดีโอเมื่อกี้เราเห็นตั้งแต่วันแรกที่ช่องสามเอามาออก เราก็จับตามองอยู่แล้ว และคิดว่ามันน่าจะผิดปกติ เริ่มทำการสืบสวนทางลับ โดยส่งสายลับเข้าไปร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ดูมาโดยตลอด มันมีเรื่องที่เขาอ้างว่ามีคนโทรไปบอกเขาว่าหลานหาย ทั้งทั้งที่บ้านมีโทรศัพท์เครื่องเดียว แล้วบอกโทรศัพท์ไปหาเขา และโทรศัพท์มีสองซิม โทรศัพท์อยู่ที่เมียแล้ว เขาเอามือถือไหนมารับ คดีน้องชมพู่ แฉพิรุธปมมือถือสองซิม ลุงพลเคยอ้างโทรบอกป้าแตน น้องชมพู่หายก่อนมัดตัวเอง หากย้อนกลับไปตั้งแต่หลังเกิดเรื่องใหม่ๆ ประเด็นที่มีการพูดถึงคือมือถือ คือมีการสอบปากคำลุงพลว่าเหตุใดพยานหลายรายจึงตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลเอ่ยถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่ก่อนคนอื่นทำไมจึงรู้ก่อนใคร จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับลุงพลหรือนายชัยพลวิภา ฐานความผิดสามข้อหาพรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็ก เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตำรวจมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ คือกางเกง รองเท้า และเส้นขนสามเส้น ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าลุงพลพาหลานขึ้นภูเขาไปจนเสียชีวิต ใช้เวลารวบรวมหลักฐานนานเป็นปีกว่าจะสามารถปิดคดี ขอศาลอนุมัติออกหมายจับได้ในครั้งนี้ และได้ฟันสามข้อหาหนักได้แก่หนึ่ง พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร สอง ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย สาม กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ก่อนหน้านี้หากย้อนกลับไปตั้งแต่หลังเกิดเหตุใหม่ๆ ประเด็นที่มีการพูดถึงก็คือการสอบปากคำลุงพลว่าเหตุใดพยานหลายรายจึงตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลเอ่ยถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่ก่อนคนอื่นทำไมจึงรู้ก่อนใคร ซึ่งคำให้การต่อพนักงานสอบสวนท้องที่นั้น ลุงพลอ้างว่ารู้ข่าวว่าน้องชมพู่หายไปโดยภรรยาโทรศัพท์มาบอก แต่หลังจากนั้นชุดสืบสวนสอบสวนได้ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของลุงพลทำให้ได้ข้อเท็จจริงว่าลุงพลได้ขายโทรศัพท์มือถือของตัวเองไปก่อนหน้านั้นแล้ว และลุงพลนำซิมโทรศัพท์ของตนไปใส่ในเครื่องของป้าแตนซึ่งเป็นโทรศัพท์แบบสองซิม ดังนั้นลุงพลต้องใช้มือถือร่วมกันกับป้าแตนจึงเป็นไปไม่ได้ที่ป้าแตนจะโทรหาลุงพลเพื่อบอกข่าวน้องชมพู่หายตัวไป คดีน้องชมพู่ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชหรือฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาล พูดได้ว่ามั่นใจว่าตำรวจและพนักงานสอบสวน ยังทำคดีนี้อยู่เพียงแต่เก็บเป็นความลับกำลังรวบรวมพยานหลักฐานมั่นใจว่าตำรวจรู้ตัวคนร้ายหมดแล้วเพียงแต่รอการรวบรวมพยานหลักฐานใหม่ที่จะออกหมายจับได้คดีนี้ที่ล่าช้า แต่เริ่มแรกแล้ว รู้สึกเสียดายเพราะรู้ผลการชันสูตรพลิกศพช้าไปถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่าไม่มีร่องรอยการถูกข่มขืน ศพมีรอย เหมือนถูกไม้ โดนตีที่แผ่นหลัง จะทำให้หาตัวคนร้ายได้เร็วขึ้น เชื่อว่าจะจับคนร้ายได้อย่างแน่นอน ตำรวจสอบปากคำทั้งหมดต้องมีคนรู้เห็นกับคดีน้องชมพู่ คดีนี้ต้องมีคนเกี่ยวข้องหลายคน ทำคนเดียวไม่ได้ พันตำรวจเอกสุรโชคกล่าว ทั้งนี้สำหรับคดีน้องชมพู่ตำรวจมีการเรียกชาวบ้านกกอกหลายคนเข้าไปให้ปากคำหลายครั้ง เช่นนายวัชรินทร์หรือพ่อแบม สิบสอง ครั้ง นายแอม พิษณุพร สิบ ครั้ง นางนารินทร์หรือป้าถอน สอง ครั้ง รวมถึงนายม็อก พยานของลุงพลมากกว่า สอง ครั้ง คดีน้องชมพู่ ด้านพันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมองว่าการออกมาทะเลาะกันระหว่างพ่อแม่น้องชมพู่กับลุงพลเป็นผลดีกับตำรวจ เหมือนต่างคนต่างสาดโคลนเข้าหากัน คนที่บริสุทธิ์ต่างต้องหาพยานบุคคล ประจักษ์พยานและพยานแวดล้อม เพื่อพิสูจน์ตัวเอง ทั้งนี้คิดว่าคนร้ายน่าจะรู้ตัวแล้วว่าตำรวจสาวใกล้ถึงตัวแล้ว จึงอยากให้มีความเป็นมนุษย์ออกมารับผิด เพราะความจริงก็เป็นความจริงไม่สามารถหนีพ้นได้ เชื่อว่าขณะนี้ตำรวจน่าจะทราบแล้วว่าใครเป็นคนร้าย ส่วนชาวบ้านที่อยู่ในละแวกที่เกิดเหตุ หากใครมีหลักฐานอะไร สาวถึงตัวคนร้ายได้ ให้หาทางติดต่อกับตำรวจทันที จนถึงตอนนี้คนออกมาพูดความจริง ผู้คนจะได้ให้อภัย เพราะเรื่องนี้ถือเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวกกอกและชาวมุกดาหารเสียหาย โดยจิตใจของพวกคุณรู้ดีแล้วว่าทำอะไรกันอยู่ ขอเพียงออกมาพูดความจริง ทุกคนจะให้อภัย โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา ด้านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเจ้าของฉายา มือปราบหูดำ ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ว่า กรณีที่นางสาวิตรีวงศรีชา แม่น้องชมพู่ และลุงพลได้ออกมาตั้งข้อสงสัยของอีกฝ่าย จนเกิดความบาดหมางกันขึ้นนั้น ในมุมมองของการทำงานของตำรวจ ถือว่าเป็นผลดี ที่สามารถจำกัดวงแคบลง และสามารถตามหาตัวคนร้ายได้ง่ายขึ้น เพราะเนื่องจากมีคนออกมาแสดงตัวลักษณะร้อนตัว เพราะกลัวว่าจะถูกจับ ทำให้ต้องออกมาปัดความผิด ไปที่คนอื่น หรือการเปิดประเด็นเปลี่ยนความสงสัยไปที่คนอื่น ซึ่งจะทำให้ทางตำรวจสามารถจับพิรุธและทำงานได้ง่ายขึ้น โดยการนั่งจับผิด สงสัยสองฝ่าย แล้วหาพิรุธจุดเชื่อมโยงว่ามีมูลจริงมากน้อยเพียงใด คดีน้องชมพู่ มือปราบหูดำเชื่อพี่สาวน้องชมพู่คือพยานสำคัญ รอจิ๊กซอว์จับคนร้าย มือปราบหูดำพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย เชื่อสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่คือพยานสำคัญ คาดตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้ว แต่รอจิ๊กซอว์สำคัญ ยังคงเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ทั้งนี้พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย หรือมือปราบหูดำ ร่วมวิเคราะห์เกี่ยวกับการให้ปากคำของคนในครอบครัวผ่านรายการ ถามตรงๆกับจอมขวัญว่ามีน้ำหนักต่อคดีหรือไม่ โดยพลตำรวจตรีวิชัยระบุว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่นั้น เชื่อว่าต้องมีคนพาไปแน่ และเชื่อว่าอาจจะเป็นคนในพื้นที่ และเป็นคนที่สนิทสนม ซึ่งการตั้งข้อสงสัยว่าเป็นกลุ่มคนใกล้ชิด อาทิเช่นพ่อแม่ลุงพล ตรงนี้ตำรวจก็อาจจะคิด แต่ยังไม่ทำอะไร เพราะต้องสืบประเด็นอื่นด้วย โดยยึดหลักพยานบุคคล พยานแวดล้อม รวมถึง ดี เอ็น เอ พลตำรวจตรีวิชัย ชี้แจงถึงการให้การในแต่ละครั้งไม่ตรงกันว่า การให้การในแต่ละครั้ง ถึงแม้ไม่ตรงกันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนร้าย เพราะเป็นเรื่องของการลำดับคำพูด อีกทั้ง หากเป็นชาวบ้านก็ยิ่งมีสิทธิ์ให้การไม่ตรงกันได้ แต่ตำรวจมีเทคนิคในการพิจารณาคำให้การว่าคำให้การไหนจริงหรือถูกต้อง เนื่องจากต้องวิเคราะห์จากพยาน ซึ่งตำรวจก็เจอแบบนี้ในหลายคดีและบ่อยมาก ส่วนตัวเชื่อว่าตอนนี้คดีนี้แคบลงแล้ว และเชื่อว่าตำรวจมีคนต้องสงสัย แต่จะหาจิ๊กซอว์ตัวไหนมาเชื่อมโยงให้ได้เท่านั้นเอง